มาดู ดูเขาทำอะไรกันครับ โอ้ได้เลขหลวงปู่สวงนี่ซื้อใหญ่เลยกัน ซื้อตัวไหนบ้างครับนี่
รวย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 
รวยรวย
รวยรวยครับซื้อตัวไหน
รวยรวย
รวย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 
บ้างครับขอดูหน่อยหนึ่ง โอ้โหเต็ม แทบจะหมดแพงเลยครับ
เก็บไปหมดแล้วเลยซื้อ
อื มนี่ครับ ทุกสวัสดีคุณผู้ชมขอ พาคุณผู้ชมมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ทราบข่าวว่าพี่จงรักนะครับ สายบุญนะครับหลวงปู่สวงศรัทธาหลวงปู่สวงมาก แล้วก็เป็น คนที่ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าทั้งห้าใบมาที่นี่ครั้งเดียวแรกก็ได้ห้าใบเลยนะครับ นะครับวันนี้นะครับ เจอแล้วครับสายบุญ มาถึงนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะครับกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม อ่าพี่จงรักนะครับ
ครับจะทำอีกแล้ว
อ่ะ
ลงอักษรหน่อย
นั่งดีๆหน่อยนะ
นั่งดีๆ
ฝ่ามือ
เขียนเลขสวยๆนะครับ พี่จงรัก มาครั้งนี้ได้ห้าใบเลยลอตเตอรี่ รางวัลที่ห้า ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งคงไม่มาแล้วมั้งห้าใบนี่
มา
<laughs> อันนี้เป็นรางวัลที่ห้าต้องมาเอารางวัลที่หนึ่ง
มา สอบ
มาเรื่อยๆนะครับ
สามสิบล้านงวด
เขียนให้เลย
สาม
อ่ะอาลุงจะเขียนเนาะ
เขียนเองนะเขียนไปเลย
อ่ะ
อ่ะเจ๊
เขียนเลยเขียนเลย
อ่า
เขียนให้พ่ออย่างเดียวอ่ะ
เด็กเด็ก
ในแคนไม่สบายพี่หายแล้วนะ
อันนี้
ก็ดีเขาแล้ว
ดีขึ้นแล้วเนาะจ้ะ
ดีขึ้นแล้วไม่ต้องมาตะพายแล้วแล้วแข็งแรง
มาถวายว่าวหลวงหลวงปู่
ห้าทุ่มอ่ะ คิดดูหมอบอกจะเป็นลมมา <laughs> ยังทำไม่ได้เลยอ่ะหมอเก่งมากอ่ะ
จะดูว่าวก่อนสิ
ทีแรกจะ สี่หมื่นโอ้ยสี่แสน
สี่แสน สี่แสนที่ชลบุรี
โอ้มาจุดธูปบอกหลวงปู่ให้พิทักษ์
เสร็จแล้ว
จุดธูปบอกหลวงปู่
เสร็จยัง
แล้วก็ไปหาหมออีกหมอที่พัทยา
จ้ะ
เหลือแค่ทั้งหมดเขาเขาคิดค่าเครื่องมือห้าหมื่น แล้วก็ค่า อะไรรวมพร้อมแล้วก็ประมาณไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนอ๋อ
ใช่
ถ้าไม่ขอหลวงปู่ก็เป็นสี่แสนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
สี่แสน
มาขอหลวงปู่ลด
ก็เลยก็
ขอหลวงปู่
เยอะนะ
เลย
สี่แสน
ลดอืม
มาบอกหลวงปู่ปาฏิหาริย์ท่าน
หลวงปู่ โทรมาบอกพิทัศน์
ปาฏิหาริย์
ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณ
โอ้ไม่เป็นไรเกยินดี
อ่าสาธุ
ขอบคุณหลวงปู่มากๆด้วย
ครับ
พี่จงรักเป็นอะไรนะที่ว่าผ่าตัดนะ
ล้มไปแล้วเอ็นฉีก
เอ็นฉีกเลยอ๋อ
ตรงหัวไหล่นี่ชำรุดหมดเลย แต่ไปผ่าตัดเนี่ยใช้กล้องส่องลงไปแล้วก็เอาใช้เอ็นเทียมเข้าไป
อืม
เอาเอ็นเทียมไปเชื่อมกับเอ็นจริงของเรา ค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นแล้วค่ะขอบคุณมาก
แล้วมาหาหลวงปู่กี่ครั้งแล้วนะพี่ทัศน์
ๆก็มาหลายครั้งแล้วศรัทธาหลวงปู่มากๆค่ะ
อ๋อ ครับ
ศรัทธามาก
ศรัทธามาก
ค่ะ
คืออันดับแรก
ทราบข่าวว่ามาครั้งแรกได้ห้าใบเลยใช่ไหมพี่ตอนมาครั้งแรก
ครั้งแรกที่มาได้รางวัลที่ห้าห้าใบ ปะสุได้รางวัลที่หนึ่ง ค่ะ
สิบสองล้านเนาะ
ครั้งนั้น ใช่ใช่
มางวดนี้ ที่ห้าก็ได้แล้วเรือที่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ที่หนึ่ง
วันนี้มาเอาที่หนึ่ง
ยังเหลือที่หนึ่งกับที่สองที่สาม
ที่สี่ที่สี่
ที่สี่ได้แล้ว
เคยได้แล้ว
ได้ก่อนที่จะมาแต่ว่าได้ค่ะ
ใบเดียว
สองครั้งสี่ใบอะ
โอ้ที่สี่ได้สองครั้งแล้ว
ค่ะแต่ก่อนนั้นนะคะ
อืม
แต่ตั้งแต่มาหาหลวงปู่วันนั้นก็ได้ไปกับพระสุด้วย ดีใจมาก
ได้มาว่าเห็นหลวงปู่แล้วก็
ขอบคุณ ศรัทธาหลวงปู่มากๆค่ะเวลาเราเดือดร้อนนะคิดถึงหลวงปู่ทุกครั้ง ค่ะ
คิดถึงตลอด
คิดถึงตลอดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับหลวงปู่สาธุหลวงปู่ปกปักรักษา
ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะตามไปดูเลขพี่ด้วยวันนี้เผื่อ
ค่ะ
เอฟ ซี มีบุญสัมพันธ์กัน อาจจะถูกด้วยกับพี่ก็ได้จุดธูปขอหลวงปู่ยังครับตอนนี้
จุดแล้วค่ะ
อยู่ข้างบน
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะไปดูแล้วให้พี่มาเขียนไปในเว้าด้วยเผื่อหลวงปู่
อืม
แบ่งปันเนาะ เอฟ ซี
ค่ะ
ครับ พี่จงรักเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สายบุญหลวงปู่สวงอย่างแท้จริงนะครับเนี่ย วันนี้ก็มาขึ้นเว้าด้วย นะครับ
มาตั้งแต่ เป็นดินนะเห็นไหม
ครับเป็นดิก็ก็เพิ่ง
เดี๋ยวนี้
สมัย
ทำได้ประมาณ
พัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้นดีมากเลย
เจ็ดเดือนแปดเดือนครับ
ค่ะ
ถ้าหลวงปู่ให้ทำ
เริ่มแรกทีเดียวนะ เขาเปิดกลุ่มทรัพย์พญานาค เราโอนเงินมาทำโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ชุดแรก
โอนจุดแรกนะทำโซลาร์เซลล์ ยังไม่เคยมาเลยแต่โอนโอนเข้ากลุ่มทรัพย์พญานาค
ครับที่ยิงโซลาร์เซลล์ถ้าทำชนิดทั้งหมด เอาไม่หมดเยอะมากแต่นั้นสาธุเด้อมารวยๆเด้อใครน้อยจะได้รางวัลที่หนึ่งน้องงวดนี้นะ นะครับช่วย
หนูมาช่วยกัน
ช่วยช่วยจับถือพี่หน่อย
ช่วยนี่หนูมา
ปวดแขนอ่ะ
อ่ะสาธุอ่ะช่วย
โอ้เป็นบุญ
พักพัก เอออ่ะอืม ไอ้เนี่ยเหมือนกันน่ะ
สาธุ
ขายขายขายให้พ่อปู่
ไปไหนเนี่ยเอาไปไหนเนี่ย
เอาไปถวายปู่
เขาชัก
ถวายหลวงปู่ก่อนเนาะ
ถวายปู่ก่อน
ถวายปู่ก่อนอ่ะไปถวายหน่อย
ก็มือลีกว่าลีกที่อดนอนกันมือลีกไอโบ
ครับ อ่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วว่าวขึ้นว่าวขึ้นว่าวถวายหลวงปู่
ห้าหกห้า
สาธุสาธุ
ดีๆนะ
แล้วพิทัศน์ก็เอาเชือกมาเชือกมาผูกให้ก่อน
ขึ้นตรงนี้เลยป่ะพี่
แกก็เอาเชือกผูก
อืม
ถวายหลวงปู่บน
นี่นี่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
เอา
ทัดจะเอาเชือก
พี่จงรักนะครับ
ทำถวายอะเท
ถวายผลไม้โดมาธูปเทียนปู่
คุณนำถวายหน่อย
อันอัน
ห้า
อะไรเนาะของพี่จงรักอะไรครับ
นี่เนี่ยอันนี้
เลขอะไรเอ่ยเนี่ย
เนี่ย
เก้าห้าหกห้าบ่
เนี่ยตัวเนี้ยจะห้าหกห้าป่ะนี่ไง
ลูกจงคงพันมัท
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า
นี
อืมนั่นแหละ
นะได้นำถวายเอาแพลงมา
ลุงจงรักให้คน
ความจงรักหมด
แพลง
อืม
ถวายเพลงทมเด้อพญาโอเทซีรัวสี่หมื่นบาน
จ้ะ ถวายแพลง ค่ะ
คือใจบานตามใจปรารถนาไว้เริ่มในกระเพลง
ค่ะขอบุญนี้จงสำเร็จ
ขอเจริญรุ่งเรืองเด
ถวาย้
อขึ้
เ
ว่าว
น
จริญ
ให้
บนว่าว
รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ผู้สวงอย่าได้ชื่ออย่าขอทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข
ขึ้นสูงเหมือนดังว่าว
อายุมั่นขวัญยืนปราศจาก
ของหลวงปู่
อืมถวาย
โรคภัยไข้เจ็บ
สาธุ
ทั้งผลไม้หลวงปู่
ทั้งผลไม้ทั้งทุกอย่างพวงมาลัยธูปเทียน
ว่าว
ปลอดภัย
สาธุผลไม้แต่ละอย่าง
สาธุสาธุ
กราบ
สาธุ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกับพี่จงรักเด้อสาธุสาธุ
ค่ะสาธุ สาธุเดี๋ยวคงมีโอกาสได้มากราบหลวงปู่สาธุ
เบิ้ลอีกแล้วเนี่ย
เลขวันนี้นะครับ
เดี๋ยวยายเดี๋ยว
ตัวใหญ่เรียง
ตัวใหญ่เลยครับ
เบิ้ลอีกแล้ว
พาไปถ่ายหน่อยคุณพี่
เดี๋ยวส่งไปให้ถ่ายไว้แล้ว
ถ่ายแล้ว เหรออ๋อ
อ่า
ก็เอาไปเองเลยเอาไปเองก็ได้เอามาเอาไปเองก็ได้
อ๋ออ๋อถ่ายแล้วมะ ยังเอาแล้วนะ
อ่าถือนะ
อ่านี่ครับห้าหกห้า
โอเค
วงกลมไปเลยก็ได้จะได้หลวงปู่ค้างให้อยู่เลยอ่ะ
นั้นจะบังหัวที่เขาถ่ายอยู่อ๋อ
เออ อ่านะครับไม่เป็นไรจ้ะตาเห็นเยอะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ขังไว้เลยอ่ะ
เออค้างไว้เลยเลขห้าหกห้า
เออห้ามไปไหนนะ เออไปไหน ไปกองสลากอย่างเดียว
ไปกองสลากอย่างเดียวจะ
กองสลาก กองสลากเดียวสาธุสาธุ
ถ่าย
อ่ะ
ปู่สวงให้ลง
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
นะขึ้นเบ้าโอ้เป็นครั้งแรกมั้งพี่ท่านที่ขึ้นเบ้าหน้ากระท่อมหลวงปู่
ครับผม
โอ้เป็นครั้งแรกนะ เอฟ ซี ปกติมีแต่ขึ้นต้นจะบกแต่นี่
หนูหนูมาถ่ายหนูยัง
จับจับถ่ายรูปกดก็ได้
รูปอ่ะมาถ่ายยัง ค่ะ
ถ่ายรูป
ดีใจมากเลยวันนี้มีความรู้สึกว่า
นี่ลูกลูกชายใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
ชายหนูหวัดดี
โอ้สวัสดีครับผม
พูดไทย
อ่าอ่ะ
อ๋อ เอาหนูเดี๋ยว
ไปอธิษฐานเบ้าเลยอยากเป็นอะไรเป็นนายคน จ้ะ เป็นตอนนี้เป็นอะไรอยู่เป็น ทำงานอะไรอยู่
โน่นเขาทำบริษัท
โอ้ให้บริษัทรุ่งเรือง
อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่เอาแล้วเดี๋ยว
อ่าสาธุสาธุ
เอามาหนูมาถ่ายรูปร่วมกันลูก ในคนนี้ก็ทำงานบริษัท
โอ้
ฝ่ายจัดซื้อของบริษัท
สวัสดีครับผมโอเก่งนะครับ อธิษฐานปู่ให้ปู่ช่วยบริษัทให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
สาธุ
จากกำไรเยอะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ๆจ้ะ
อ่ะ
พี่พากันจับเชือกตรงนี้ขึ้น
หนึ่งอ่ะหนึ่งขึ้นเบ้าครั้งแรก อ่ะสาธุ
อ๋ออาจารย์พี่ เอายังไง
อ่ะช่วยจับนะครับ เอ ซี นะครับ
เดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งพี่พี่ขอขอปากกาแป๊บหนึ่งครับ
ฮะ ปากกา
ปากกาเจ๊มี
ปากกา
เดี๋ยวค่อยคืนพี่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว
อยู่นะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อน
ปากกา
ลืมลืมเขียนว่าถวายหลวงปู่สวง
เออ
ไปลูกพวงได้ลูก
เออ
ปากกามาให้เขา
เป็นพวงมาหน่อย เรื่องมาหน่อยนะ
ถวายเลขด้วยบ่หลวงปู่นี่
อืม ยกมาหมดเลย สมัครซ้ายเลยเนี่ย
ชีวิตไปที่ไหนก็มีแต่ความสูงเจริญรุ่งเรือง
โอ้เยี่ยมเลย
อันนี้เลขบนเหรอพี่
นะ
เลขบนมัน
ไม่รู้แล้วบนล่างไม่รู้เลยนี่ โอ้เลขสวยอ่ะนะครับชัดๆเลย
หกเลย
เลขสวยไหมนี่พี่
สวยมากเลยพี่
ห้าหก
เลขล่างกับตัวนี้
เอาเลขล่างหมดนี่
ครับ
เอามีแค่นี้นะเม็ดเดียวล่างอ่ะ
ถ่ายรูปไว้ดูนู่นถ่ายรูปหน่อย
อันเลขพิทัศน์นะครับ
อ่า
ห้าหนึ่งโอล่างห้าหนึ่งนะครับ บนห้าหกห้า
อ่าจ่าท้ายแล้วตรงไหน
นี่
เราไม่ไว
ปลาปลาเอ็มที่ถวายหลวงปู่เมื่อกี้
ไวไม่เท่าเขา
เมื่อกี้นี่นะ
ครับ
โอ้อะ
เราจะถอยอ่ะ
อ่าดื่มสาธุสาธุหลวงปู่
อย่าอย่า เอาหนึ่งสองสามสา
สาธุ <coughs> เลิกแคลงอ่ะ
ธุสาธุสาธุ
อืม เออติดพอดีแล้วอยู่นี่ละเหมาะพอดีเลย อืมสวย
อ่าตรงนี้เลยพี่เพราะเพราะเขาอย่าอยู่ตรงนี้
ได้แล้วขนาด
อยากอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
เดียวแล้วสูงสุด
อยู่หน้ากองไฟหลวงปู่นี่ดีเป็นบุญมากเลยนี่
นับว่ามันเป็นบุญนะเนี่ยวันเนี้ยอากาศก็ปลอดโปร่งดีจังเลยนะ
อ่า อากาศสบายสบายเลยนะครับ
ท่านทรงเมตตาแล้วเนี่ย
ครับ ต้องขอบคุณพี่จงรักนะครับ
สาธุ ดีจัง
มากระทมหลวงปู่และปลื้มปิติยินดีนะครับ นะครับ ปลื้มปิติยินดีนะครับพาลูกมาไหว้หลวงปู่สวงนะครับ เวลาไม่สบายก็ส่วนมากจะคิดถึงหลวงปู่สวงนะครับ เป็น เอฟ ซี ที่ ครับ